ว้าว นี่คือ ตลาดหน้าบิ๊กซีนะครับ มีของกินมากมายเลย เนี่ยครับ มีทั้งของกินของคาวของหวานเยอะแยะมากมายนะครับ มากันได้นะครับ ที่ตลาดหน้าอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ เนี่ยครับ มีมาตรการ โควิดก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้านะครับ ซึ่งมีร้านมากมายเลยนะครับ โน่นอนาคตตรงโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า ลาดพร้าว 83 นะครับ เนี่ยครับ ของกินมากมาย ดูท่าอร่อยเลยนะครับ ซึ่งไม่แพงนะครับ มีทั้งขนมจีนนี่ต้มเล้ง ต้มเล้งน่ากินมากเลยครับ แล้วนี่นั่น โอ้เยอะแยะมากมายเลย ดวงจันทร์สวยจังวันนี้ นี่ขนมก็มีนะครับ เยอะเลยครับ เยอะเลย ผู้คนก็ไม่มากนะครับ เราต้องหาอะไรกินก่อนนะครับ เยอะเลยครับนี่ปลาเผาก็มีครับ ไม่แพง อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ เยอะเลยนะครับ มากันได้นะครับ ก็จะเปิดช่วงเย็นๆนะครับ ที่หน้าอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ หรือก็เรียกบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ คนละครึ่งก็รับนะครับเนี่ย โอ้โห มากันได้เลยนะครับ เนี่ยครับ จะกินของคาวของหวานมีเยอะแยะเลยนะครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ เดินไปก็ได้ยินเสียงนกนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโรงแรมนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ